ลองนึกภาพตามนะคะ ผู้มีอำนาจสูงสุดของแผ่นดิน เป็นถึงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เลย แต่แทนที่จะได้บรรทมอย่างสงบสุข กลับต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ด้วยความกลัวแบบสุดขีด ทั้งหมดเนี่ยก็เพราะเสียงปริศนาแค่สี่พยางค์เท่านั้นเองค่ะ เรื่องนี้แหละค่ะ คือประเด็นที่เราจะมาคุยกันให้ถึงแก่นในวันนี้ กับเสียงที่ชื่อว่า ทุสนะโส
ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้มันน่าสนใจมากนะ คือมันไม่ใช่แค่นิทานสอนใจธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนกรณีศึกษาเลย ทั้งในเชิงจิตวิทยาการเมืองที่เกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เลยครับ ในแคว้นโกศลสมัยพุทธกาลของพระเจ้าปเสนทิโกศล ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันเนี่ย ก็มาจากการวิเคราะห์คัมภีร์ทางพุทธศาสนานี่แหละครับ แต่ว่าเราจะมองผ่านเลนส์สมัยใหม่หน่อย คือจะใช้ทั้งมุมมองประวัติศาสตร์ รัฐศาสตร์ หรือแม้แต่จิตวิทยาเข้ามาจับ เพื่อให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอะไรที่มากกว่าเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับ
อืม ก็คือภารกิจของเราวันนี้คือการถอดรหัสปริศนานี้สินะคะ ว่าเสียงทุสนะโสเนี่ยคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงมีพลังขนาดที่ทำลายความมั่นคงทางจิตใจของผู้ปกครองได้ขนาดนั้น และที่สำคัญเลย เหตุการณ์นี้มันสะท้อนภาพการปะทะกันทางความคิดครั้งใหญ่ ระหว่างความเชื่อดั้งเดิมเรื่องการบูชายัญ กับหลักอหิงสาของพุทธศาสนาได้ยังไง เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวในคืนแห่งวิกฤตนั้นกันเลยดีกว่า เหตุการณ์มันเริ่มต้นในคืนที่ควรจะเงียบสงบ แต่แล้วก็มีบางอย่างมาทำลายความสงบนั้นลง เกิดอะไรขึ้นคะ คืนนั้น
ในคืนนั้นนะครับ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตื่นบรรทมขึ้นมาแบบกระทันหันเลย เพราะได้ยินเสียงประหลาดสี่เสียง มันดังก้องอยู่ในหูเลย มันไม่ใช่เสียงลมพายุ ไม่ใช่เสียงข้าศึก แต่เอกสารบรรยายไว้ว่ามันเต็มไปด้วยทุกขเวทนา คือมันเข้มข้นมากนะครับ มันไม่ใช่แค่เสียงดัง แต่มันเหมือนเป็นคลื่นความรู้สึกที่เอ่อสั่นสะเทือนไปถึงข้างในเลย
ในแหล่งข้อมูลที่เรามีระบุลักษณะของเสียงไว้น่ากลัวมากนะคะ บอกว่าเป็นเสียงทุสา นา โซ แต่ละพยางค์จะแบบลากยาวๆ แล้วก็ขาดห้วงไป เหมือนคนกำลังจะขาดใจอ่ะ ไม่มีแรงแม้แต่จะเปล่งเสียงให้มันจบประโยค ในน้ำเสียงก็มีทั้งความกลัว ความโศกเศร้า ความสิ้นหวังปนกันไปหมดเลย
ใช่ครับ และจิตที่น่าสนใจมากในทางจิตวิทยาก็คือ ปฏิกิริยาของพระราชา ในคัมภีร์บันทึกไว้เลยว่า พระองค์มีอาการขนลุกชัน แล้วก็เหงื่อการไหลโทรมกาย ซึ่งถ้าเราแปลเป็นภาษาสมัยใหม่นะ นี่มันคืออาการของ panic attack ชัดๆ เลยครับ ภาวะตื่นตระหนกเฉียบพลัน มันชี้ให้เห็นว่าความกลัวเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความดังของเสียงนะ แต่เกิดจากเอ่อเนื้อหาทางอารมณ์ของเสียงนั้นมากกว่า สัญชาตญาณมนุษย์เนี่ยมันรับรู้ได้ถึงพลังงานลบที่มันรุนแรงมากๆ จนทำให้กษัตริย์ที่เข้มแข็ง ต้องตกอยู่ในภาวะที่ไม่มั่นคงทางจิตใจอย่างสมบูรณ์เลย นอนต่อไม่ได้ แล้วก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อกำจัดความกลัวนี้ออกไป
ซึ่งภาวะที่จิตใจเปราะบางนั่นเองที่เปิดช่องให้เกิดการตัดสินใจครั้งใหญ่ในเช้าวันรุ่งขึ้น ท่านก็เลยเรียกประชุมเหล่าพราหมณ์ปุโรหิตทันทีเลย แล้วตรงนี้เองใช่ไหมคะที่เรื่องราวเริ่มเปลี่ยนจากเรื่องลี้ลับไปเป็นเกมการเมือง
ถูกต้องครับ นี่คือจุดที่การเมืองเข้ามาแบบเต็มๆเลย เหล่าพราหมณ์นี่มองเห็นโอกาสในวิกฤตของพระราชาเลย คือแทนที่จะปลอบให้ท่านใจเย็นลง กลับตีความเสี่ยงนั้นไปว่าเป็นมรณะลาง เป็นลางร้ายขั้นสูงสุดเลย ที่อาจจะส่งผลได้ สาม อย่าง หนึ่ง คืออันตรายต่อราชสมบัติ อาจจะโดนรัฐประหาร สอง อันตรายต่อชีวิตของพระราชาเอง และ สาม อันตรายใหญ่หลวงต่อราชอาณาจักรเลย อาจจะมีสงครามหรือโรคระบาด
โห เป็นการตีความที่เล่นกับความกลัวพื้นฐานที่สุดของผู้ปกครองเลยนะคะ กลัวเสียอำนาจ กลัวเสียชีวิต กลัวอาณาจักรล่มสลาย พอตีความแบบนี้ปุ๊บก็เหมือนบีบให้พระราชาต้องพึ่งพวกพราหมณ์กลุ่มเดียวเลยสิคะ
ทางแก้ที่เสนอมาก็เลยเป็นพิธีบูชายัญครั้งใหญ่มาก ที่เรียกว่า สัพพัตเรียงคะยัน ถ้าแปลตรงๆก็คือการบูชายัญด้วยสิ่งมีชีวิตอย่างละสี่ชนิด มันคือการแสดงออกถึงความรุนแรงเชิงโครงสร้างที่น่าตกใจมากครับ
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเพื่อความเป็นธรรมกับเหล่าพราหมณ์ เป็นไปได้ไหมคะว่าเขาเชื่อแบบนั้นจริง ๆ ว่านี่คือทางแก้เดียวที่มีในตำรา หรือว่ามันคือการฉวยโอกาสทางการเมืองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ เราก็คงไปตัดสินใจในหัวของเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อาจจะมีส่วนผสมกัน คือทั้งความเชื่อที่ฝังหัวมาตามระบบของเขา แล้วก็การตระหนักถึงผลประโยชน์ที่จะตามมาด้วย แต่ถ้าเราดูจากขนาดของพิธีที่เสนอนะครับ มันยากที่จะมองข้ามประเด็นเรื่องอำนาจไปได้เลยจริง
ขยายความเรื่องขนาดของพิธีกรรมหน่อยค่ะ
ๆ รายละเอียดของเครื่องบูชายัญนี่มันน่าตกใจจริง ๆ มันคือการระดมทรัพยากรมาเพื่อความตายเลยครับ เริ่มจากมนุษย์สี่คน นี่คือการประกาศอำนาจสูงสุดของรัฐเหนือชีวิตคนแล้ว ตามมาด้วยโคจาฝูงสี่ตัว อันนี้คือหัวใจของเกษตรกรรมเลย ม้าอาชาในสี่ตัว นี่ก็ทรัพยากรสำคัญทางการทหาร แล้วก็ช้างสารสี่เชือก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งบารมีของกษัตริย์เลย นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยอีกนับไม่ถ้วน มันไม่ใช่แค่พิธีธรรมดา แต่มันคือการแสดงละครแห่งความรุนแรงขนาดใหญ่ที่ส่งสารไปทั่วอาณาจักรเลย ว่ากษัตริย์กับพราหมณ์นี่แหละคือผู้กุมชะตาชีวิตของทุกคน
กลายเป็นว่าเพื่อจะระงับความกลัวจากเสียงที่มองไม่เห็น กลับต้องมาสร้างความกลัวที่มองเห็นได้จริงไปทั่วทั้งเมืองแทน เสียงร้องไห้ของครอบครัวที่ถูกพรากคนไปเป็นเครื่องสังเวย คงดังระงมไปหมด มันคือความรุนแรงที่ได้รับความชอบธรรมจากรัฐและศาสนาจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันคือสถาปัตยกรรมแห่งความกลัวที่สร้างขึ้นมาเลย และก็กำลังจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
ในสถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะมืดแปดด้านแบบนี้ มีใครสักคนไหมคะที่กล้าจะลุกขึ้นมาท้าทาย
มีครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องเลย ตัวละครสำคัญที่ก้าวเข้ามาก็คือ พระนางมลิกาเทวี พระมเหสีเอกของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระนางไม่ได้เป็นแค่ราชินีธรรมดา แต่เป็นผู้หญิงที่ฉลาดมาก มีปัญญาเฉียบแหลม แล้วก็ศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งด้วย
การจะไปทัดทานกษัตริย์ที่กำลังกลัวสุดขีด แล้วก็มีพราหมณ์คอยให้ท้ายอยู่ข้างๆ เนี่ย คงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ พระนางใช้วิธีไหนคะ
พระนางใช้ยุทธศาสตร์ขึ้นน่าทึ่งมากครับ คือไม่ได้ใช้อารมณ์หรืออำนาจเข้าสู้เลย แต่ใช้ตรรกะและวาทศิลป์อย่างเยือกเย็น คือพระนางไม่ได้ปฏิเสธความกลัวของพระสวามีนะ แต่ยอมรับความรู้สึกนั้นก่อน และจากนั้นก็ค่อยๆตั้งคำถาม เพื่อท้าทายวิธีการแก้ปัญหาที่เหล่าพราหมณ์เสนอมา
และคำถามนั้นก็ทรงพลังมากๆเลย ในเอกสารบันทึกไว้ชัดเจนเลยว่า พระนางตรัสถามว่า ข้าแต่สมมุติเทพ พระองค์เคยได้ยินมาแต่ที่ไหนว่า การที่บุคคลจะรักษาชีวิตของตนไว้ ด้วยการพรากชีวิตของผู้อื่นนั้น เป็นสิ่งที่พึงกระทำและจะได้ผลจริง
ที่แก่นของความเห็นแก่ตัวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพิธีกรรมนั้น แล้วก็ท้าให้หาหลักฐานมายืนยันว่ามันใช้ได้ผลจริง พระนางทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรที่สมบูรณ์แบบ คือเป็นเพื่อนที่ชี้ทางสว่าง แทนที่จะเสนอให้ทำลายชีวิต ก็เสนอทางเลือกใหม่ คือการไปแสวงหาปัญญา เป็นการเปลี่ยนทิศทางจากหลุมบูชายัญที่เต็มไปด้วยเลือด ไปสู่พระเชตวันมหาวิหารที่ประทับของพระพุทธเจ้าครับ
และเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเปลี่ยนเส้นทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ปริศนาทั้งหมดก็เริ่มคลี่คลาย ความจริงเบื้องหลังเสียงสี่พยางค์นั้นคืออะไรกันแน่คะ
พระพุทธเจ้าทรงเฉยในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลยครับ พระองค์ตรัสว่าเสียงนั้นน่ะไม่ใช่ลางร้ายที่จะเกิดกับพระราชา แต่เป็นเสียงที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นเสียงของสัตว์นรกสี่ตนที่กำลังรับผลกรรมอย่างแสนสาหัส อยู่ในโลหะกุมพีนรก ซึ่งเป็นนรกขุมหนึ่งที่มีมิติซ้อนทับอยู่ใกล้ๆเมืองสาวัตถีนั่นเอง พระองค์ก็เลยทำหน้าที่เหมือนเป็นนักถอดรหัส หรือ decoder โดยการเอาพยางค์ที่มันขาดหายไปมาเติมให้สมบูรณ์ เพื่อให้เห็นบทกวีสี่บทที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความเสียใจครับ
โอ้โห จากเสียงที่น่ากลัว กลายเป็นบทกวีแห่งความรันทดไปเลย งั้นเรามาถอดรหัสไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เริ่มจากเสียงแรกที่ทำให้พระราชาขนหัวลุก ทุ มันคือบทกวีที่ว่าด้วยเรื่องอะไรคะ
ทุมาจากบทเต็มๆที่ว่า ทุชชีวิตตัมมชีวิมหา ซึ่งแปลสรุปใจความได้ว่า ชีวิตที่ชั่วช้าเราได้เป็นอยู่แล้วหนอ เมื่อมีทรัพย์สมบัติอยู่ก็ไม่ได้ให้ทาน ไม่ได้สร้างที่พึ่งใด ๆ ให้แก่ตนเลย นี่คือเสียงของความเสียใจในอดีต หรือ retrospective regret ครับ เป็นการตระหนักรู้เมื่อทุกอย่างมันสายไปแล้ว ว่าตัวเองใช้ชีวิตผิดพลาดไป โดยเฉพาะเรื่องการตระหนี่ทีเหนียวไม่ยอมทำบุญทำทาน
เป็นความรู้สึกผิดที่มันกัดกินใจเมื่อมองย้อนกลับไป แล้วเสียงที่สองสะล่ะคะ มันต่อยอดจากความรู้สึกนั้นยังไง
ถ้าทุกข์คือความเจ็บปวดจากอดีต สะคือความทรมานในปัจจุบันครับ มาจากบทว่า สฏฐีวสะสหัสสานิ แปลว่า เมื่อเราไม่อยู่ในนรกนี้ ครบ หกหมื่น ปีบริบูรณ์แล้ว เมื่อไรหนอที่สุดแห่งทุกข์นี้จักปรากฏ นี่คือความทรมานจากกาลเวลาครับ ที่มันไม่สิ้นสุด ตัวเลขหกหมื่นปีเนี่ย มันเป็นแค่อุปมาถึงความยาวนานจนแทบจะเป็นนิรันดร์ มันคือความสิ้นหวังที่ต้องเจอความเจ็บปวดซ้ำๆ โดยไม่เห็นจุดสิ้นสุดเลย
มันคือภาวะที่จิตใจกำลังจะแตกสลายเพราะความทุกข์ที่ไม่มีวันจบ ซึ่งมันก็นำไปสู่พยางค์ที่สามนะ ที่ดูเหมือนจะเป็นจุดที่ยอมจำนนแล้ว
ใช่ครับ ณมาจากบทว่า นัตถิอันโตกุโตอันโต แปลว่า ที่สิ้นสุดไม่มี จะมีแต่ที่ไหนเล่า เพราะกรรมชั่วเราและท่านได้กระทำไว้แล้ว นี่คือขั้นตอนของการยอมรับความจริง หรือ acceptance อย่างสิ้นเชิงเลย มันคือเสียงที่เปล่งออกมา เมื่อตระหนักได้เต็มที่แล้วว่า ผลที่ได้รับเนี่ย มันไม่ได้มาจากโชคร้าย ไม่ใช่ใครแกล้ง แต่มาจากเหตุคือการกระทำของตัวเองล้วนๆ เป็นการยอมรับกฎแห่งกรรมแบบไม่มีข้อโต้แย้งเลยครับ
จากความเสียใจในอดีต สู่ความทรมานในปัจจุบัน จนถึงการยอมรับความจริง ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว แต่ยังมีเสียงสุดท้าย โซ เสียงนี้มีความหมายว่ายังไงคะ
โสคือแสงริบหรี่สุดท้ายในความมืดครับ มาจากบทว่า โสหมนูนอิโตคันทวา แปลว่า ถ้าเราพ้นจากนรกนี้ไป ได้กำเนิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เราจะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล และจะทำกุศลให้มากอย่างแน่นอน นี่คือปณิธานแห่งอนาคตครับ หรือ Vow of Redemption มันคือจิตสุดท้ายที่สำนึกผิดจริง ๆ และตั้งมั่นว่าจะแก้ไขตัวเองถ้าได้รับโอกาสอีกครั้ง ซึ่งบทนี้เน้นย้ำถึงคุณค่าของการได้เกิดเป็นมนุษย์ ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการสร้างความดี
พอได้ฟังความหมายเต็มๆแล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ จากเสียงสี่พยางค์ที่น่ากลัว กลายเป็นเรื่องราวการเดินทางของจิตสำนึกที่ครบถ้วนเลย ตั้งแต่ความผิดพลาด ความทุกข์ การยอมรับและความหวังที่จะแก้ไข แต่คำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจก็คือ สัตว์นรกสี่ตนนี้เป็นใคร แล้วทำไมต้องเป็นพระเจ้าปเสนทิโกศลคนเดียวที่ได้ยินเสียงนี้ มันเหมือนเสียงนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยนะคะ
พระพุทธองค์ก็ทรงเล่าว่า ในอดีตชาติสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า สัตว์นรกทั้งสี่ตนนี้เคยเกิดเป็นลูกเศรษฐีในเมืองพาราณสี คือมีพร้อมทุกอย่างเลย ทรัพย์สินเงินทองอภิสิทธิ์ แต่กลับใช้สิ่งเหล่านั้นไปในทางที่ผิด
ผิดในเรื่องอะไรคะ
ประเด็นหลักเลยที่ทำให้พวกเขาต้องตกนรกขุมนี้ ก็คือการประพฤติผิดในกาม
หรือศีลข้อ สาม อย่างร้ายแรงและเป็นอาจินเลย
คือเขาใช้เงินและอำนาจในการไปล่วงละเมิดภรรยาของคนอื่น มัวเมาในกามคุณโดยไม่สนใจผิดชอบชั่วดีเลยครับ มันสะท้อนถึงความหลงผิดที่คิดว่าอำนาจกับเงินซื้อได้ทุกอย่างนะครับ
แล้วเรื่องนี้มันมาเกี่ยวพันกับพระราชาได้ยังไงคะ ในเอกสารใช้คำว่า ญาติทางกรรม หรือ karmic kinship น่าสนใจมากเลย
นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ และเป็นคำตอบว่าทำไมพระราชาถึงได้ยินเสียงนี้ เพราะในคืนที่เกิดเหตุนั้นเอง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็กำลังหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่จะทำผิดศีลข้อสามเหมือนกัน พระองค์ทรงหลงไหลในความงามของภรรยาอำมาตย์คนหนึ่ง แล้วก็กำลังวางแผนอย่างแยบยลที่จะฆ่าสามีของนางเพื่อแย่งนางมาเป็นของตัวเอง
โอ้โห หมายความว่าในขณะที่พระองค์กำลังวางแผนชั่วอยู่นั้น จิตของพระองค์ก็ปรับจูนไปอยู่ในคลื่นความถี่แห่งกรรมหรือ karmic frequency เดียวกันกับสัตว์นรกสี่ตนนั้นพอดีเลยเหรอคะ
ถูกต้องที่สุดครับ เสียงนั้นก็เลยเปรียบเสมือนกระจกเงา ที่สะท้อนภาพอนาคตของพระองค์เองทำให้หยุดการกระทำนั้นซะก่อน มันไม่ใช่ลางร้ายจากข้างนอกที่เข้ามาคุกคามเลย แต่มันคือเสียงสะท้อนจากเจตนาชั่วร้ายข้างในของพระองค์เอง เป็นเสียงเตือนจากจักรวาลที่บอกว่า ถ้าท่านเดินต่อทางนี้ นี่คือปลายทางที่รออยู่
พอเข้าใจความเชื่อมโยงทั้งหมดแล้ว เรื่องนี้ก็พลิกจากเรื่องเหนือธรรมชาติ กลายเป็นเรื่องของจิตวิทยาและกฎแห่งกรรมที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรคะ
พอทรงทราบความจริงทั้งหมด พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เหมือนตื่นจากความมืดบอดเลยครับ ทรงสั่งยกเลิกพิธีบูชายัญทั้งหมดทันที มีรับสั่งให้ปล่อยชีวิตคนและสัตว์นับร้อยนับพันให้เป็นอิสระ และที่สำคัญที่สุดคือ ทรงละเลิกแผนการชั่วร้ายที่จะแย่งภรรยาของอำมาตย์โดยสิ้นเชิง นี่คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของพระองค์เลยจากความเชื่องมงายในพิธีกรรมที่โหดร้าย มาสู่การยึดมั่นในหลักศีลธรรมอย่างแท้จริงครับ
ถือเป็นชัยชนะของหลักอหิงสา หรือการไม่เบียดเบียนที่มีต่อความเชื่อดั้งเดิมแห่งสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่ครับ และยังเป็นการเกิดฮิริโอตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปขึ้นในใจของผู้นำ ซึ่งสำคัญมากต่อความสงบสุขของอาณาจักร เรื่องนี้ยังสะท้อนความจริงอันน่าเศร้าอย่างหนึ่งนะ ว่าความสำนึกผิดเนี่ย มันมักจะมาช้าเกินไปเสมอ ความทุกข์ในนรกเลยไม่ได้มีแค่ไฟจากผลกรรม แต่ยังมีไฟแห่งความเสียใจที่เผาใจตัวเอง ว่าทำไมตอนที่มีโอกาสถึงไม่เลือกทำความดี ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังมากสำหรับพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
และมรดกของเรื่องทุสนะโสก็ยังคงอยู่ กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมพุทธในสังคมไทย เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ โดยเฉพาะเรื่องศีลข้อ สาม และความไม่ประมาทในการใช้ชีวิต
ถูกต้องครับ เรื่องนี้จบลงด้วยการที่เสียงจากนรกได้กลายเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา แต่มีประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศล มีกลไกเตือนภัยที่เป็นเสียงเหนือธรรมชาติ มาช่วยดึงท่านกลับมาได้ทันเวลา แต่ในโลกยุคปัจจุบันของเราที่อาจจะไม่มีเสียงจากนรกมาตะโกนเตือนข้างหู อะไรคือกลไกเตือนภัยที่เราควรจะรับฟัง อะไรคือสัญญาณเตือนเล็ก ๆ ในมโนธรรมของเรา หรือในผลกรรมที่เราเห็นจากชีวิตคนอื่น ที่กำลังทำหน้าที่เป็นทุสนะโสในยุคของเราเอง เพื่อกระตุ้นให้เราเปลี่ยนเส้นทาง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ